สบายดีพี่น้อง มาแต่งมหอย เปื่อนเบิดมาแต่งมหอย อาจารย์ เอามานะแม่ อ้าว เอาแน่มาใส่เอาปลานี่นี่ อันนี้มาใส่ปลานี่นะ ปลาสามตู เขาให้สามตู เอาลงลงเอาเอ๊ะอุ้ย เอาลงท่านนะจับเอาเด้อ
โอ้นะ
ไปเปิดหน้ามาให้เมียล่างเนาะ เปิดหน้ามา เออดองออกอ่ะเอาเลยไปเปิดน้ำมา ในแมงดาตัวหนึ่ง เขาได้ลายแล้วปลาเขาเขาได้ให้ เอาตามให้ ให้สามให้สามตัว
อ่า
ให้ปลาสามตัว อัน แมงดา เอาไปญี่ปุ่นแจ่วที่มะเขือเอาแจ่วใส่ ดอกบัวพี่น้อง ก้านบัว
ไม่เห็นกัน
เอาเอามากินกับตำกับหยังมันจะแซ่บเลย
อ๋อแล้วปี เอาข้าวหน่อยเถอะ
ในในชา จะขายปะ
เอาสองหน่วย
เอาล่างนู่นนี่ล่างให้เมียนู่นบัว เปิดมาแล้ววันนั้น เอานั่งลงนู่นล่างให้เมียนู่น อันนี้บัวอันนี้โอ้ด่างบัวก่อน เออ ไม่อย่างน้ำกระทันบ่อันนี้ ที่ตัวมันจะโคน
อ่าให้ยัง
เดี๋ยวลงน้องเลยนะ
ลงให้ยัง
ลงน้องค่อยนี้นะ บัวสีชมพู เอาหัวพร้อมได้ ขึ้นขึ้น ก็ เอาลงน้องกับพี่น้อง ล้างหอย
หวยนะคุณบุญล้าง
หอยนี่ฮะเอ้ยล้างให้ยังหอย เที่ยวล้างบัวเอาหอยล้าง
ได้ลายบ่ป่า
อืมได้หลายอยู่ พอได้กินพอได้นะ
ได้จะโล
ไม่ได้เบิ่ง นี่เลยไม่ได้เบิ่งงงมาอยู่ ไม่ได้เป็นพูดเขา เขาเราให้สามตัวให้ไปนี่สามตัว มาปิ้ง
คนละโต๊ะบ่
<laughs> ตัวละตัว พ่อตัวหนึ่งลูกตัวหนึ่ง แม่ตัวหนึ่งโอ้พอดีสามตัวพอดีเนาะ มาได้ละ
ได้ได้ที่ผมมันติด ลูกๆแล้วว่า
นี่จะเอาหอยลง
โอ้เททิ่มได้น้ำครับ ล่างหวยก็ยังไม่ทิ่มแล้ววะ
เอาเมียทอกอะไรจะใช่
ปึ๊กแท้
หายให้เมียนะ
ไม่ได้หายว่าปึ๊กไม่ใช่
เออ เออเมียที่จับเองท่อนี่
เอาเฮ็ดเองไป
อาจับนี่นี่ล้างหอยนี่เขาล่น
ดูน้ำลูกแค่นี้
เขาล่นเขาล่นเขาล่น
เออ
เอาล้างนี่นะ
พยายามน้ำก้อนเนาะ ไม่แน่
ก็น้ำก้อนหรอวะ ก้อนมา ปลาเท่าไหร่ จะเป่า น้อง หากมันจะเทิงเฮ็ดได้สิคืนนี่นี่ บัวเฮานี่เอ๊ะเอ๊ะ หมดกัดตีน เอาหากมันหยิกลงเนาะพี่เนาะ มันเป็นบัวใหญ่บ่แม่นบัวน้อยเนี่ยนี่ บัวใหญ่ๆบัวยาวๆนั่นน่ะบัวนี่ค่ะ โอ้มดแดงกัด เอามาแต่โอนก็ใหญ่เด้อเด้พี่น้อง งามแล้วบัวเฮานะ ออกดอกซุมื้อออกดอกซุมื้อ บัวเฮา สามีเป็นคนล้าง ล้างหอย แมงดาเพิ่นก็ปิดปีกเฮ็ดกองก้นอยู่นี่ ชอบบ่อน้ำน่ะ เออ หอยเขาเจ้าก็ได้หลายอยู่ข้อยก็แบ่งให้เขาครึ่ง น้อยหนึ่ง เข้ามาพี่แน่น้ำมัน เฮ็ด อ่อมหอยเนาะ อ่อมหอยเฉพาะอีเลิศ นางเลิศ ล้างแล้วก็แช่เว้น ล้างจักสี่ห้าน้ำแล้วก็แช่เว้น